สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับวันนี้ผมจะมาสอนลงด่านตัวของ Ruined City Act 2 หรือว่าตัวของด่าน Cid Act ที่ 2 นั่นเองนะครับผมโดยทีมนี้เนี่ยผมได้ไปเจอจากช่องนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆและตัวละครมันหาง่ายด้วยครับผมแต่ว่าอาจจะจบช้านิดนึงเนาะประมาณ 14-15 นาทีต่อรอบนะครับผมโอเคแต่ก็นั่นแหละสำหรับเราที่ไม่มีโมนาดอะไรเลยการลงผ่านแล้วมันจบประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมโอเคในส่วนของตัวละครที่เราจะใช้ครับก็จะมีตัวของเวอร์จิล ดันเต้ ฟูบุคิ แล้วก็ตัวเงิน 2 ตัวนะครับผม โดยตัวเงินเนี่ย request เป็น buff fortune ทั้งคู่นะครับ ส่วนเวอร์จิลกับดันเต้เนี่ย ตัวของเวอร์จิลเป็น buff อะไรก็ได้นะครับผม โดยขนาดที่ทางต้นฉบับที่ผมไปดูมา เขาก็ยังใช้เป็นแค่ buff กล้ามเลยครับผม ก็คือ buff อันเนี้ย ปึ๊บเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม ก็คือ เนี่ยผม buff กล้ามอันนี้เลยนะครับเนี่ยวีโก้ตรงเนี้ยใช้เป็นกล้าม3มั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มี buff กล้ามก็ใช้ buff กล้ามไปได้เลยนะครับ เพราะเราต้องการแค่ damage เท่านั้นในตัวของเวอร์จิล ส่วนตัวของดันเต้เนี่ย ต้องการ buff ดีๆหน่อยครับผม เพราะว่าเราจะใช้ดันเต้ในการป้องกันบ้าน ถ้าเกิดว่าดันเต้ buff ไม่ค่อยดีแล้วเราเอาไปเคลียร์มอนไม่ไหวเนี่ยมอนอาจจะเข้าบ้านแล้วบ้านแตกได้นะผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวอร์จิล buff อะไรก็ได้ ถ้าเป็น damage นะ ส่วนของดันเต้ต้องการ buff ดีๆหน่อยนะครับผม ส่วน status ของผมก็ประมาณนี้เลยครับเวอร์จิลเป็น Z บวก Z บวก S ส่วนดันเต้ก็เป็น S S S ประมาณนี้นะครับผม ส่วนฟุบุคิไม่มี buff นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยตัวที่ 6 เนี่ยใส่เป็นอะไรไปก็ได้นะครับ ใครมีตัวไหนที่แบบดีๆ หรือว่าด่าน request ใช่สิขออภัยผม ตัวละคร request ประจำด่านเนี่ยก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ส่วนผมไม่มีทั้งหมดเลยเนาะ มีแค่เซเบอร์แต่ผมจะไม่ใช้เซเบอร์นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวของรินคือตัวนี้นะครับผม เป็นตัวของรินเพื่อเอามา buff damage ให้กับตัวของเวอร์จิลนะครับ ต่อไปครับผม Familiar ของดันเต้และเวอร์จิลผมใช้เป็น Familiar ของด่านทั้งคู่เลยครับผมก็คือตัวนี้ Black Spirit ทั้งคู่เลยนะครับทั้งดันเต้และเวอร์จิลเพราะว่ามันจะทำให้เราแปลงร่างได้ไวขึ้นเนาะ ส่วนตัวของ ใครที่ไม่มี Black Spirit นะครับให้เราใช้ตัวของ Familiar Anime Vanguard ได้เลยนะผมใส่ให้กับตัวของดันเต้นะเพราะอย่างที่บอกไปว่าเราจะให้ดันเต้เป็นตัวป้องกันบ้าน ถ้าเกิดดันเต้ damage ไม่พอเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวของมอนเข้าบ้านและบ้านแตกได้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับอีกละ bug อีกแล้ว <laughs> ผมเราไม่ชอบ bug นี้เลยจริงๆนะครับผมโอเคอ่ะ นี่นะครับผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปที่ raid นะครับผมแล้วก็วิ่งไปตรงด้านขวาเลยตรงนี้ นะครับผมไปที่ Create Match แล้วก็ Ruined City Act 2 ผมลงไปแล้ว7รอบแล้วผมเห็นไหมไวสุดคือ13นาทีแต่ช้าสุดคือ15นาทีนะครับไป Start ครับผม เดี๋ยวผมขอตัดไปในเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยก็ให้เรากด Start ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็วางตัวเงินไป3ตัวนะครับแบบนี้แล้วก็วางตัวเงินตัวที่4ไปแบบนี้เลยครับผมโอเคพอมันเข้า wave มาเราก็กดอัพตัวเงิน Speed Wagon ไป2ตัวแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องมอนนะครับผมสบายๆชิวๆฮะเราก็ รอเลยผมเราจะเน้นอัพตัวเงินก่อนนะครับ ใครที่มีสูตรอัพตัวเงินยังไงก็อัพได้เลยนะผมส่วนผมก็จะ ใช้แบบวิธีที่ผมใช้ไปตลอดนะครับก็คืออัพตัว Speed Wagon ไปก่อน2แล้วก็พอมัน skip wave มาผมก็จะอัพครั้งที่3ไปต่อนะครับผม ก็รอผมไม่มีอะไร แบบนี้ผมก็อัพไปแบบนี้ ทำตัวเดิมครับผม แล้วก็พอ wave ที่2ปุ๊บก็อัพตัวนี้ต่อนะครับ ก็รอผม นี้เราไม่ต้องไปเป็นห่วงอะไรนะครับเพราะยังไงมอนกว่ามันจะเดินวนครบรอบเนี่ยนานอยู่ครับผม โอเค อ่ะพอมีเงินแล้วก็มาอัพนะครับผมนี่ เฉลี่ยอัพนะครับวิธีของผม ปึ๊บ ก็รอไปฮะตรงนี้ ผมจะพยายามไม่ตัดคลิปนะครับเพราะว่าช่วงฟาร์มเงินก็อาจจะแบบ หลายๆคนก็อาจจะแบบไม่รู้ต้องฟาร์มยังไงดีก็อาจจะทำตามผมไปได้เลยนะครับตรงนี้อ่ะพอมัน skip ไปปุ๊บก็อัพตัวแรกให้ตันนะครับผม ไปก็อัพตัวที่2ต่อให้ตันแบบนี้นะครับ ก็รอผม ไหมฮะว่ามันจะวิ่งวนก่อนรอบหนึ่งแล้วมันก็จะวนตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับผม คือทำให้เรามีเวลาฟาร์มเงินได้แล้วก็มันเป็นด่านกึ่ง infinity นะครับจะชนะก็ต่อเมื่อเราจัดการบอสร่างที่2ได้นะครับผม โอเคตรงนี้ก็รอต่อไป ก็รอผมรอมันขึ้น wave ต่อไปนะครับแบบนี้แล้วก็กดอัพไปเลยแล้วผมนี่แบบนี้ แล้วเราจะอัพ Speed Wagon ก่อนให้ตันนะครับผมแบบนี้นะเงินที่เหลือก็มาอัพตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอล็อกไว้ก่อนเพื่อป้องกันผมไปเผื่อกดขายทิ้งนะครับผม นี่ก็โอเคไหมผมเราจะอัพตัวเนี้ยได้ถึงประมาณอัพเกรด4พอดีฮะแล้วมันมอนจะเดินมาถึงประมาณแถวๆนี้ครับผมพอมอนเดินถึงแถวๆนี้ปุ๊บเราจะเริ่มวางตัวละครแล้วฮะ ปึ๊บ รอต่อไปครับผม เอฟปึ๊บปึ๊บ โอเคนะฮะ นี่ ก็อัปเกรดถึงอัปเกรด4ถ้าเกิดตรงถึง wave ที่5แล้วเราอัปเกรด4เนี่ยแสดงว่าโอเคแล้วผมตรงนี้เนี่ยผมจะวางตัวของลินไว้ตรงนี้นะครับเพื่อเก็บ damage เนาะแล้วก็วางตัวของคุบุคินะครับไว้ตรงนี้ อย่างเงี้ยผมก็ปรับเป็นบอสนะตรงนี้นะฮะแบบนี้เลย แล้วเราก็รอมัน skip wave ครับผม skip wave ผมจะวางดันเต้นะผมไว้ประมาณแถวๆนี้นะ นี่ผม ดันเต้ วางไว้ประมาณตรงนี้นะผมวางดันเต้ไป2ตัวเลยนะฮะตรงนี้เราก็อัพให้ถึงอัปเกรด3อัปเกรด2ครับผมขออภัยอัปเกรด2แบบนี้นะครับโอเคแล้วเราก็วางตัวของฟุบุคิ ไว้ตรงนี้ผม1ตัวปรับเป็น last นะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้อีก1ตัวครับผม ตรงนี้อีก1ตัวแล้วก็ปรับเป็น last เหมือนกันครับผมแบบนี้โอเคเงินที่เหลือเราก็เอามาวางตัวของเวอร์จิลครับผมวางเวอร์จิลไว้ชนๆกับบอสแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับเป็นบอสนะการโจมตีแบบนี้ครับผม ก็เวอร์จิลอีก1ตัววางไว้ตรงนี้นะครับ ก็ปรับเป็นบอสแบบนี้ครับผม ไปอีกตัวหนึ่งก็วางไว้ตรงนี้เหมือนกันนะผม นี่เราก็ปรับเป็นบอสนะครับ นี่เลยโอเค ทีนี้เราก็เอาเงินมาอัพตัวของดันเต้ไม่ใช่สิขออภัยผมเอาเงินที่เหลือมาอัพตัวเงินให้ตันแบบนี้นะครับ โอเคเรียบร้อย แค่นี้แหละ หลังจากนั้นก็เราจะอัพดันเต้ทั้ง2ตัวให้เป็นอัปเกรด6ทั้งคู่นะครับผมตัวของเวอร์จิลเรายังไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เราจะมาอัพดันเต้ก่อนนะผมให้มันเป็นอัปเกรด6ทั้ง2ตัวละครเลยนะนี่ผมทั้ง2ตัวนี้เลยนะฮะ นี่ผมก็รอมา skip wave ก่อน ปึ๊บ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  โอเคผมแบบนี้ อัพดันเต้ก่อนเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะฮะให้ถึงอัปเกรด6นะ ก็ง่ายแล้วผมแบบนี้ไม่มีอะไรละ สบายสบายครับผม ไม่ผมมันจะเคลียร์มอนพอดีพอดีแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงฮะ จะยังไม่หลุดในเร็วๆนี้แน่นอนนะผม ปึ๊บ ปึ๊บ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  ก็รอผม นี่ก็มีอะไรอยู่ตรงนี้ก็แค่รอ หลักๆมันยากตรงที่ wave ที่1นี่แหละตรงไอ้ร่างแรกอะเพราะว่ามันจะมีวงขาวมาใช่ไหมพอเราผ่าน wave ที่1ไปได้เราก็สบายแล้วครับผม โอเคหลังจากที่เราอัพดันเต้ทั้ง2ตัวเป็นเลเวล6นะครับอัปเกรด6ก็ให้เราเก็บเงินนะผมดองเงินไว้จนกว่าจะถึงประมาณ wave ที่13นะครับก็คือประมาณมีเงินแสนกว่า เราถึงจะเริ่มอัพเวอร์จิลนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปอัปเกรดนะครับเพราะว่ายิ่งเราทำให้ตัวของสมิธจอห์นหรือว่าจอห์นสมิธเนี่ยมันลดไวเท่าไหร่เนี่ยวงขาวๆมันจะยิ่งบีบมาไวขึ้นเท่านั้นนะครับผม ฉะนั้นให้เราดองเงินก่อนเพื่อให้ damage เพื่อให้ตัวละครเราทำ damage ได้ไวๆนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้ก็รอผม ตัวนี้มอนโล่เหลืองไม่ค่อยชอบเลย ละลายไปดันเต้สวยงามครับผมตัวละครเบต้านะ เบต้าเบต้าอัลฟาเบต้า นี่ก็รอผม รอต่อไปนะฮะ ประมาณ wave 13นะครับผมใครจะประมาณ wave 12ก็ได้นะแต่ขอให้มีเงินสักประมาณแสนกว่าเพื่อที่จะอัพเวอร์จิลให้ได้ขั้นที่ต้องการสัก2ตัวครับผม ซึ่งผมจะกะไว้ที่ประมาณ wave 13นะครับ ตึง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  นี่ครับผม รอมาตรงนี้ เดี๋ยวหลังจากที่ผ่าน phase แรกไปได้เนี่ย phase ที่2ผมมั่นใจว่าทุกๆคนก็คงจะ รู้เงื่อนไขการกดเลขแล้วเนาะผมก็จะทำการ speed คลิปให้ดูไปเลยนะผมหรือว่าอาจจะตัดคลิปไปเลยเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะเพื่อทำการตัดคลิปไปในตอนจบไปเลยนะครับเพื่อให้แบบ มันไม่เสียเวลาก็ไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้เว็บแรกก็เดี๋ยวเราดูกันไปต่อนะฮะเห็นไหมผมใครที่แบบมีประมาณ100,000แล้วพอใจก็จะกดอัพเวอร์จิลเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่แบบ เหมือนผมอะผมจะรอสัก wave 13ครับผมเพื่อเอาสักประมาณแสนกว่าๆนิดๆแล้วอัพเวอร์จิลครับผม ผมก็จะรอก่อน รอ wave 13ก่อนนะครับผม คืนนี้รอไว้เลย ปึ๊บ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 นี่ก็เปิดเวอร์จิลไว้สักตัวหนึ่งรออัปเกรดครับผม ตึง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 โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมรอไป13ก่อนนะตอนนี้ผมก็จะอัพเวอร์จิลครับผมให้เป็นอัปเกรด9นะครับผมแบบนี้อัปเกรด9นะ ทั้ง3ตัวเลยนะครับ เอาแค่อัปเกรด9ไว้ก่อนนะผมทั้ง3ตัวเลยนะ นี่ครับผม แล้วก็ตัวไหนอีกตัวนี้อีกนะครับให้ไปอัปเกรด9นะครับผม นี่ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนนะ เผื่อไปเผลอกดผิดไปกดขายครับผม ทีนี้ก็รอผมเห็นไหมถ้าใครจะเอาไปเป๊ะเนี่ยมันจะอัปเกรดประมาณอัปเกรด wave 14ครับผมมันจะอัปเกรดได้9ทั้ง3ตัวพอดีนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบเอาแบบ play safe จริงๆก็เอาไปอัปเกรดรอ wave 14เลยก็ได้ผมแล้วก็ให้เป็นอัปเกรด9ทั้ง3ตัวเลยนะ แบบนี้ครับผมเห็นไหมมันจะพอดีเป๊ะๆนะครับตอน wave 14เนาะ ทีนี้เราก็รอผมเห็นไหมพอบอสมันเลือดเหลือประมาณหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มเสกตัวของกรงนกสีขาวมาแล้วครับผมเห็นไหมตรงนี้ไหมผมนี่เห็นไหม นี่เลยจะเป็นกรงนกสีขาวๆมาเราต้องรีบตีบอสให้เลือดเหลือต่ำกว่า 2M นะครับเพื่อที่จะให้กรงนกมันหายไปนะครับผมไม่อย่างนั้นกรงนกจะบีบเราแล้วก็บังคับแพ้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครทำตามผมอ่ะมันทันอยู่แล้วผมเห็นไหม สบายครับผม นี่ก็เป็นรอ wave ที่2ก็เรียบร้อยฮะตรงนี้ไปผมจะทำการตัดคลิปเลยนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเนาะคนที่ผ่าน Act 1มาแล้วก็คงจะรู้ว่ามันต้องวิ่งกดตัวของเลขพวกนี้ยังไงนะครับผมก็จะขอตัดคลิปไปเลยนะครับผมอ๋อเกือบลืมไปตอนแรกผมว่าผมจะตัดคลิปก่อนแต่ว่าผมเพิ่งนึกได้ว่าผมยังไม่ได้บอกตรงนี้นี่นะถ้าสมมติว่าเราอัพเวอร์จิลทั้ง3ตัวละครนะครับผมตันตัวเขาเรียกว่าอะไรตันอัปเกรด12ทั้ง3ตัวแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการย้ายดันเต้นะครับผม ย้ายดันเต้จากมุมเนี้ยเปลี่ยนมุมได้เลยนะครับ ก็คือเราจะขยับดันเต้นะผมไปเล่นตรงนี้แทนนะครับแบบนี้ ประมาณนี้ผมประมาณแถวนี้เราก็ได้นี่นะ นี่ผมเอาดันเต้ทั้ง2-3ตัวมาวางไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ขายฟูบุกิทิ้งแล้วก็วางไว้ตรงนี้ วางไว้ประมาณตรงนี้1ตัวนะครับผมแล้วก็ประมาณตรงนี้อีก1ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันตอนที่ผมอัพ เวอร์จิลตันทั้ง3ตัวนะจะได้แบบไม่งงนะครับผม แล้วก็2โอเคนี่แล้วผม กลับมาตรงนี้ของเรานะครับก็คือเห็นไหมว่าผมว่ามอนมันจะเริ่มหลุดมาตรงนี้แล้วผมก็จะมาวางดันเต้ไว้ตรงนี้นะผมแล้วก็อัปเกรดถึงขั้นอัปเกรด6แบบนี้นะครับแล้วก็ขายดันเต้อันเก่าทิ้งเลยทั้ง2ตัวนะผมแล้วก็ฟูบุกิทิ้งด้วยนะฮะ แบบนี้ขายไปเลยครับผมเพราะว่ายังไงมันป้องกันตอนต้นไม่ได้ละก็มาวางไว้ตรงนี้ครับผม ทั้ง3ตัวเลยนะก็คือถึงอัปเกรด6นะฮะ นี่ผมจะวางฟูบุกิไปก่อนแบบนี้ประมาณนี้ด้วย ก็ดันเต้ตัวที่3เป็นอัปเกรด6เหมือนกันแบบนี้ครับผมทีนี้เราก็มาดูระยะของดันเต้นะครับมันจะประมาณนี้ใช่ไหมก็ให้เรา วางฟูบุกิไว้แบบพอดีพอดีครับผม ประมาณแถวนี้ผมก็จะวางฟูบุกิไว้ประมาณตรงนี้ครับผม แบบนี้นะแล้วก็อัปเกรดไป2ขั้นแบบนี้ปรับเป็นลาครับผม ก็อีกตัวหนึ่งก็ไว้ประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะครับแบบนี้ ป้องกันมันหลุดเข้ามาเนาะปรับเป็นลาดแล้วก็อัพไป2ขั้นทีนี้เนี่ยเห็นไหมผมว่าตัว damage ของเราอ่ะตัวของเวอร์จิลมันตันทั้ง3ตัวแล้วทีนี้เราก็มาไล่อัพดันเต้ครับผม ให้ทุกตัวเนี่ยไปอยู่ที่อัปเกรด10นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ผมก็จะทำการตัดคลิปเลยนะครับผมเพื่อไปดูตอนจบเลยนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมเห็นไหมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการลงของด่าน Cid ใช้เวลาไปประมาณ14นาทีครึ่งนะครับผมเห็นไหมมันอยู่ที่ประมาณ13นาทีถึง15นาทีอยู่ที่ว่าตัวละครเวอร์จิลของเราเนี่ยมันตีบอสได้ไวขนาดไหนนะครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการลงตัวของด่าน Ruined City Act 2 หรือว่าด่าน Cid Act 2 นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม
ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม